สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็ว่าสิมาสอนการเป่าแคนใส่ลำตังหวายนะครับ ซึ่งลำตังหวายนี่อยู่ใน YouTube ก็มีหลายอยู่ แต่ว่าอันสิเอามาเป็นตัวอย่างมื้อนี้นี่คือลำตังหวาย 2021 เสพสด เป็นหยังจังเอาคลิปนี้มาสอน เพราะว่ามันเข้ากับแคนคีย์ A ไมเนอร์เป่าลายน้อย แล้วก็สามารถเอาแคนคีย์ D ไมเนอร์ มาเป่าลายใหญ่ได้นำ ผมเคยเว้าดูแล้วเดะว่าแคนนี่มันสิมีคู่กันอยู่ คันแคนคีย์ A ไมเนอร์นี่คันเป่าลายน้อย มันสิคู่กันกับแคนคีย์ D ไมเนอร์เป่าลายใหญ่ แต่ว่าคันเอาแคนคีย์ A ไมเนอร์เป่าลายใหญ่ มันสิเข้ากันกับแคนคีย์ E ไมเนอร์เป่าลายน้อยจังซี่แหมครับ คันแคนคีย์ C ไมเนอร์เป่าลายใหญ่ มันก็สิเข้ากับแคนคีย์ G เป่าลายน้อยจังซี่นะ มันเป็นคู่เป็นคู่กันอยู่ เพราะฉะนั้น เวลาเขาเจ้าเฮ็ดแคนวงนี่เขาเจ้าสิฮู้ว่าเอาแคนหยังมาแหน่มันจังสิเข้ากันเสียงมัน สิเอาลำตังหวาย 2021 เสพสดมาเป็นตัวอย่าง ที่แรกสิเอาแคนคีย์ D ไมเนอร์เป่าลายใหญ่ก่อน เสร็จแล้วก็สิเอาแคนคีย์ A ไมเนอร์เป่าลายน้อย หลังจากนั้นก็สิสอนโน้ตลายใหญ่ สอนโน้ตลายใหญ่แล้วก็สิสอนโน้ตลายน้อยนะครับ
สายเอ้ยน้องนี่มาละโนเย็นนา คนงามโอยคือมาเดินแฟนแฟน โอ้น้องกันเป็นแฟนแม่ใจคอย อายเผยเป็นซอยน้องยาใจขอได้ ลีแลคนงามโอย โยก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  สายโอ้ยอายนั่นแนวละโนน้ำเสือ ได้คนงามโอยสาคุณได้ยายเครือของ โอ้น้องน้องไม่เสือละน้องเก่ง ทางสั้นน้องเก่งบ่เป็นได้ ลีแลคนงามโอย ยั่ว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  ยั่ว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  สายเอ้ยน้องเลี้ยเหมือนละใจลานลา ลาลอยโอ้ยบอกมาซาละโนนำเห็น โอ้น้อกันได้คนละนึกแต่นาน แต่คนงามโอ้ยน้ำแนมนั้นคือแต่เป็นได้ ลีแลคนงามโอ้ย สายเอ้ยน้องเลี้ยเหมือนละใจลานลา ลาลอยเอ้ยมีหางเฮานั้นสนุกแกง โอ้น้อน้องนี่เชื่อละน้องได้ขึ้น นักกันน้องจื้อบ่เป็นเด ลีแลคนงามเอ้ย เมื่อนำละเมื่อนำน้องของ ยั่ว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  ยั่ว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  สายเอ้ยไอ้ก็เมืองละเม็นเจ้าหา คนงามโอ้ยกันดีดีนั้นเนื้อดีดี โอ้น้อไปมายืมละน้อยใหญ่ แพงไว้นั้นมาตำเมาเด้ออีลีละละคนงามโอ้ย ยั่ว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  ยั่ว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  สายเอ้ยกันได้เมื่อละโนน้ำโน
อันนี้ก็คือเอาแคนคีย์ D minor เป่าลายใหญ่แล้วก็ เอาแคนคีย์ A minor เป่าลายน้อยอันนี้เป็นภาษาลาว ลำตังหวายเสร็จแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ LAM TANG WAIY slash รัศมี ภูดินดง แม่นบ่นี่ เดี๋ยวสิเอาให้ฟังนิดนึง ว่าดนตรีของแต่ละคนก็สิ บ่คือกันนะครับแต่ว่าหลักใหญ่ๆมันก็ อันเดียวกัน เราต้องใช้วิธีจับเอาหลักใหญ่ๆของมันนะครับ
สายเอ้ยน้องมีลงบ่แม่นลำอาย หัวใจน้องเอ๋ย ลูกสร้างน้องบ่เสียดาย โอ้น้อน้องมีลงบ่แม่นลำอาย หัวใจนั้น เอ๋ยลูกป่วยเขาพี่บ่เป็นนาง โอ้น้อแต่มีลงบ่แม่นไอ้ตือ ตือตือเอ๋ยที่สาบานนั้นเคยสาไปได้ สุหักกะสิแพงอาย ยั่ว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 สายเอ้ยเมื่อบ่นอเมื่อบ่นออาย ไฟใจเอ้ยทำไว้ทำดินดำน้ำสุขใจ เมื่อบ่เมื่อบ่มาเมืองกันดอน ซ้ำใจเลยอยากได้แค่นี้แม่นแปลงหน้าแลงสู้ฮักกะสิแพงน้องนาง ยั่ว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  ยั่ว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  ยั่ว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 
เอามาเบิ่งโน้ตครับวันนี้สิสอนลายใหญ่ก่อน ลายใหญ่ติดสูตร ติดลูกที่7กับที่8เพราะว่าลายใหญ่มันเป็นคอร์ด A minor คอร์ด A minor มีอยู่3เสียง ลา โด มี ลา ซี โด เร มี ลา ซี โด เร มี ลานี่เสียงที่1โดเป็นเสียงที่3มีเป็นเสียงที่5คันเฮาติดสูตรเสียงลากับเสียงมีเขาเอิ้นว่าติดคู่หานะครับ นี่คือเสียงมีนี่คือเสียงลา เวลาเข่งพิณลาใหญ่กับลามีลามี คือคู่หานะครับ โน้ตวลีที่1ลาลาลาโดเลเลมีเลเลมีโด ลาลาลาโดเลเลมีเลเลมีโด วลีที่2ลาลาลามีมีโดเลเลมีโด ลา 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 มี มี โด เร เร มี โด เอาแค่สองวลีนี่ครับ หากินได้หมดมื้อเด้ครับ คันสมมุติว่าเฮาบ่ทันได้เก่ง ลา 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 โด เร เร มี เร เร มี โด อันนี้แคนคีย์ดีไมเนอร์ มันเสียงใหญ่ วลีที่หนึ่ง วลีที่สอง ลา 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 มี มี โด เร เร มี โด เอาแค่สองวลีนี่ เป่าได้หมดเพลงคือกัน เดี๋ยวสิเปิดเพลงนี้ให้เบิ่ง วลีที่สาม ลา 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 มี ซอน ซอน มี เร เร มี โด ลานี่เอาหัวแม่มือ ลานี่เอานิ้วกลาง แต่ว่าผมมักเป่าเป็นคู่ มันก็เลยสิเป็นอันเก่าอยู่นะครับ ลา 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 มี ซอน ซอน มี เร เร มี โด ลา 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 มี ซอน ซอน มี เร เร มี โด ต่อไปวลีที่สี่ ลา โด โด ลา ซอน ซอน มี เร เร มี โด ลา โด โด ลา ซอน ซอน มี เร เร มี โด เอาเฉพาะสามกับสี่นี่ก็เป่าได้หมดเพลงคือกัน ลา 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 มี ซอน ซอน มี เร เร มี โด ลา โด โด ลา ซอน ซอน มี เร เร มี โด เอา3กับ4นี่เมิดมือก็ได้นะครับ ฮัลโหลครับ พอดีไฟล์วิดีโอผมเสียงมันบ่เข้า บัดนี้ผมต้องพากย์ใส่ไมค์บัดนี้ บ่ต้องเห็นหน้าผมนะครับ วลีที่5วลีนี่มักสิเป่าต่อกันสองเที่ยวนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ห้องแรกมีเสียงลาต่อกัน4ตัว ห้องที่สองนี่มีอีก2ตัว แต่ว่าอ่านบ่คือกัน ห้องแรกลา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  ห้องที่สอง ลาลาโดเลซอนลา ห้องที่สอง ลาลาโดเลซอนลา วลีที่ห้าเอาห้องหนึ่งกับห้องสองมาต่อกันมันก็สิเป็นจั่งซี้บัดนี้ ลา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 โดเลซอนลา วลีที่ห้ามักสิเป่าต่อกันสองเทื่อ เวลาเป่าจริงมันก็สิเป็นแบบนี้บัดนี้ ลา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 โดเลซอนลา ลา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 โดเลซอนลา ต่อไปลายน้อยครับ ลายน้อยก็ทำนองเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าใส่โน้ตคนละตัว คือใส่ โน้ตเสียงสูงขึ้นกว่าเก่านะครับ การติดสูตรลายน้อย มันเป็นคอร์ดดีไมเนอร์นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องติดเสียงเลกับเสียงลาด้านขวานะครับ คือติดลูกที่6กับติดลูกที่8โน้ตลายน้อยวลีที่1เลเลเลฟาซอนซอนลาซอนซอนลาฟา เลเลเลฟาซอนซอนลาซอนซอนลาฟา วลีที่สอง เลเลเลลาลาฟาซอนซอนลาฟา เลเลเลลาลาฟาซอนซอนลาฟา บัดนี้เอาวลีที่หนึ่งกับวลีที่สองต่อกันนะครับ มันก็สิเป็นแบบนี้ครับ เลเลเลฟาซอนซอนลาซอนซอนลาฟาเลเลเลลาลาฟาซอนซอนลาฟา เอาเสียงในวิดีโอมาแล้วครับบาดนี้ ต่อไปก็สิเอาเสียงในวิดีโอเด้อ มื้อนี้มันเป็นหยังบุเสียงมันจั่งเป็นขาดๆหายๆ ลายใหญ่ ลา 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 โด เร เร มี เร เร มี โด ลายน้อย เร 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 ฟา ซอน ซอน ลา ซอน ซอน ลา ฟา ทำนองเดียวกัน แต่ว่าโน้ตคนละตัว ลายใหญ่นี่ใส่โน้ตเสียงต่ำ ลายน้อยใส่โน้ตเสียงสูงนะครับ บาดนี้ปิดสูตรบาดนี้ คันสิเอาให้ถืกตามเขาเจ้าอีหลีก็คือมันเป็นคีย์ดีไมเนอร์ ต้องปิดเสียงเรกับเสียงลา เรนี่ลูกที่ 6 ลานี่ลูกที่ 8 คอร์ดดีไมเนอร์ เร มี ฟา ซอน ลา มีเสียงเร เสียงฟา กับเสียงลานะครับ เร มี ฟา ซอน ลา นี่ มันสิ คอร์ดดีไมเนอร์ มันสิมีเสียงเร เสียงฟา เสียงลา คู่ห้าของคอร์ดดีไมเนอร์ก็คือเสียงลากับเสียงเรนะครับ เร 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 ฟา ซอน ซอน ลา ซอน ซอน ลา ฟา ต่อไป วลีที่สอง เร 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 ลา ลา ฟา ซอน ซอน ลา ฟา เร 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 ลา ลา ฟา ซอน ซอน ลา ฟา ต่อไปวลีที่สาม เร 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 ลา โด โด ลา ซอน ซอน ลา ฟา วลีที่สาม เร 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 ลา โด โด ลา ซอน ซอน ลา ฟา อีกเที่ยวนะครับ ต่อไปวลีที่สี่ เร ฟา ฟา เร โด โด ลา ซอน ซอน ลา ฟา วลีที่สี่ เร ฟา ฟา เร โด โด ลา ซอน ซอน ลา ฟา วลีที่ห้า ก็เสียงเร สี่โต ห้องที่หนึ่งเสียงเรสี่โต ความยาวขนาดปานกลาง ห้องที่สองนี่ ความยาวเร็วขึ้น ฟังเสียงนะครับ เล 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 ฟา ซอล โด เล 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 ฟา ซอล โด เล อันนี้มักเป่าต่อกันสองเที่ยว บาดนี้สิเอาลายน้อย วลีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า รอบหนึ่งนะครับ ช้าๆ เอาเบิ่งโน้ตไปนำนะครับ มันสิเป็นจั่งซี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาสั้นๆ ส่ำนี้แหละครับ วิธีฝึกโน้ต เฮาบ่ต้องฝึกยาว เฮาฝึกมื้อละสองวลีก็พอ ได้หนึ่งกับสองแล้วก็จั่งมาสามกับสี่ แล้วก็จั่งมาห้ากับหก อิหยังก็ว่ากันไป จริงๆ แล้วลายลำตังหวายนี่มันจะมีหลายวลีกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ย้านคลิปมันยาว ก็เอาให้น้อยๆ ห้าวลีส่ำนี้ ให้ไปฝึกให้มันคล่องก่อน เดี๋ยวผมจั่งสิเพิ่มเติมให้ทีหลังนะครับ สวัสดีครับ